สวัสดีครับ วันนี้พบเราสองคนอีกแล้ว
อืม
เอ๊ะไม่ได้ดิคลิปที่สองเนาะเพราะปอไม่ค่อยออก
ใช่ไม่ค่ะกล้อง
เออ ปอแฟนไม่ค่อยออกกล้องเท่าไหร่แล้ว
วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์ดีกว่าเนาะ
ใช่ประสบการณ์เพิ่งโดน
การแจ้งเตือน
วันเมื่อวานเอง เออ
เราได้รับการแจ้งเตือนเป็นการร้องเรียนการละเมิดลิขสิทธิ์จาก YouTube เนาะ
ใช่
เป็นคลิปวิดีโอตามล่าหา iPad ที่ปอซื้อเป็น
ใช่ เพิ่งวันที่สามสิบ
ของขวัญให้นนท์นั่นแหละ
อืมนั้นของ
ที่เราเพิ่งลงวันที่ห้าตุลานี่เอง
เออห้าตุลา แต่แต่เพิ่งมาโดนวันนี้แหละ วันนี้วันที่สิบหก
ใช่เพิ่งมาโดนวันที่สิบหกแล้วเราก็ได้รับการแจ้งเตือนมาทางเมลให้ไปแก้ไขวิดีโอ
เพิ่งมาโดน ใช่ ใช่
วิดีโอนั้น
แต่ไม่มีผลกระทบต่ออนาคตหรืออะไร แต่แค่ที่เขาแจ้งมาเนี้ยมันเป็นวิดีโอตรงที่ว่าเราเข้าไปในห้างก็ไปซื้อ iPad ใช่ไหม แล้วคันนี้ยมันทางห้างเขาเปิดเพลงภาษาอังกฤษอ่ะ
อ่ามันเป็นเพลงจากช็อปไม่
อ่า ใช่
อ่าเป็นเพลงจากช็อปไม่ใช่เพลงจากวิดีโอของเราที่เราตัดต่อเข้านะ
อืม ใช่ ใช่ แล้วทางระบบ YouTube อ่ะเขามีระบบ เอ ไอ ไง
ตรวจสอบ
นะตรวจสอบได้แบบ โดยที่เขาไม่ต้องมานั่งตรวจสอบ คือเขามีระบบเหมือนบอทอ่ะ เอ ไอ เพราะเป็น เอ ไอ ก็คือบอทนี่แหละ คือแบบตรวจสอบในระบบมันเองเลย
อืม
ซึ่งมันมีเพลงขึ้นมาเขาคิดว่าทางระบบ เอ ไอ เขาอาจจะตรวจสอบว่าคุณเอาเพลงพื้นหลังมาใส่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าแต่เราไม่ได้เอาใส่เป็นเพลงของช็อป
อืม
และทีนี้เขาก็มีการแจ้งเตือนมาให้เราไปแก้ไขวิดีโอนั้นตามระบบ
อืม ใช่ อืม
ตามขั้นตอนของเขาเนาะ
ใช่
เออเราก็จะไปแก้ตามขั้นตอนของเขาเพื่อตัดปัญหาไปเนาะ
อืม ใช่แต่เพื่อนๆไม่ต้องตกใจ เพราะว่ามันมันแก้ไขได้แล้วก็ไม่ส่งผลกระทบต่อช่อง
ใช่โอเคเดี๋ยว
อ่า เดี๋ยว
ไปดูกันเนาะ
เพื่อนๆไปดูกันดีกว่าว่า
ว่าเราจะแก้ไขยังไง
วิธีแก้ไขยังไงแล้ว มีเซอร์ไพรส์คือวันเช้ามาหลังจากทำอันนี้เสร็จคือระบบเขาแก้ไขแล้วลบให้
อ๋อพอเราแก้ไขตามขั้นตอนของเขาแล้วเนาะทุกอย่างก็ปกติ
อืม อืม ก็ปกติก็จะมาเหมือนเดิมแล้วละเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงครับ
อืม โอเค
ไป
ฝากกดไลค์
กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ฝากช่องของเรา
ฝากช่องของเรา NP Lifestyle ด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ
เพื่อนๆก็เข้ามาหน้านี้ใช่ไหม เข้าใน Google แล้วก็ล็อกอินของของตัวเองแล้วก็ เข้ามาที่ตั้งค่า ตั้งค่าเสร็จเพื่อนๆมาที่นี่สถานะฟีเจอร์ของช่อง อ่า คือผมจะพยายามเช็คตรงนี้บ่อยๆ เช็คเข้าไปแบบ เข้าไปดูว่าการประเมินของช่องเราเนี่ยเป็นยังไงอย่างเงี้ย พวกเนี้ยอยู่แถบซ้ายมือสุดเนี่ย อ่ะ แล้วพอดีผมมาเช็คตรงนี้ ตรงวิดีโอนะ วิดีโอของช่องเนี่ย ผมมาเจอคำว่าการร้องเรียน การละเมิด ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า โอ้โห แม่งเข้มงวดขนาดนี้นะ
ใช่มันเป็นเพลงของในร้านที่เขาเปิดอยู่แล้วนะ
อืม เออ
ไม่ใช่เพลงที่เราเอามาตัดต่อในวิดีโอของเรานะ
เออ อืม แต่เพื่อนๆไม่ต้องตกใจ เห็นปะ เขา เขาจะเขียนเลยว่า เนี่ย เลือกดำเนินการเห็นไหม เขาจะมีให้คือให้ตัดส่วนนี้ออก หรือไม่ก็เปลี่ยนเพลง หรือไม่ก็ปิดเสียงเพลง หรือคุณมีสิทธิ์โต้แย้ง เห็นปะ
อือฮึ
อ่า ถ้า ถ้าเป็น เป็นเรานะ เราก็ยอมตัดเพราะว่ามันเป็นส่วนที่แค่เข้าไปในร้านแล้วออกมาเนาะ
ใช
เออมันไม่ได้เป็นคอนเทนต์สำคัญ
่
ไม่ต้องปิดเสียงเพราะไม่กลัวมันจะแบบเราไม่รู้เขาทำไงอะ อย่าง อย่าง อย่างผมนี่เลยก็ตัดส่วนนี้ออก อืม นะ ทาง YouTube เขาก็จะขึ้นมาอย่างนี้เลย เขาจะตัดส่วนตรงที่เขาต้องไอ้นี่อ่ะ เอาออกให้เราเห็นไหม
อืม เขาจะตัดส่วนที่เขาแจ้งว่าเราละเมิดลิขสิทธิ์ไป
อืม อืม เนี่ย เป็นช่วงเนี้ย เวลานี้สิ้นสุดกี่ กี่วิเนี่ย อ่ะ แล้วเราก็ดำเนินไปเลยนะ ต่อไป อ่ะ เขาจะเขียนว่าพร้อมจะตัดแล้วใช่ไหม ระบบนี้อาจจะใช้เวลาสักครู่หลังตัดเนื้อหา อัปเดตข้อมูลในหน้านี้ อ่า เห็นไหม เพื่อนๆก็ตัดไปเลย เพื่อกันผลกระทบการที่เราจะเปิดสร้างรายได้ช่องเนาะ อ่า เรากดตัดไป อ่า ทางเนี้ยเขาก็ เขาก็จะสรุปเลยว่ากำลังดำเนินการตัดกระบวนการนี้อาจใช้เวลาสักครู่คุณต้องปิดหน้าต่างนี้แล้วกลับมาตรวจสอบอีกครั้งในภายหลัง เราอัปเดตกันหรือชมการสร้างรายได้เปลี่ยนแปลงวันนี้จะอยู่ในปัจจุบันจนกว่าที่จะเสร็จสมบูรณ์เห็นไหม เพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะ
อืม ก็แค่ทำตามขั้นตอนนั้นไปเนาะ
<laughs> ทำตามดีกว่า หรือไม่ก็เราก็ไม่รู้อะเราเราก็ไม่คิดว่ามันมันจะมีนะ
อือฮึ
จะมีขึ้นมาว่าการลิขสิทธิ์หรือไม่อะไรเงี้ย แต่มันไม่ต้องไปคิดอะไรมากเนาะ
เดี๋ยว
ถ้ายังไงก็คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆเนาะ ก็
ใช่ เพราะว่าเดี๋ยว อะ บางคนอาจจะเจอแบบนี้นะ
เออ อย่างอย่างเมืองไทยเงี้ย เราเข้าไปในร้านเราก็ไม่รู้เนาะ โดนลิขสิทธิ์เพราะว่าทาง
ใช่
YouTube เนี่ย เขาเปลี่ยนระบบใหม่ที่เคยได้ยินข่าวมานะ คือเขาใช้ระบบ เอ ไอ อ่ะ
เข้มงวดกว่าเดิม
เออ เป็นระบบเหมือนคอมพิวเตอร์เหมือนหัวสมองจักรกลเนี่ย ประมวลผลในใน YouTube ของเขาเองเลยนะ ว่าคุณละเมิดลิขสิทธิ์ไหม หรือไม่คุณไปเอาวิดีโอของใครมาเอามาใส่หรือเปล่าใช่ไหม
อืม
เออ แต่ทางนี้เราก็โต้แย้งไปหรือแต่เราตัดสินใจตัดไปดีกว่า เพราะมันไม่ได้เป็นคอนเทนต์ที่แบบสำคัญเนาะ
อืม
อ่า ถ้าถ้ายังไงก็จบไปแค่นี้เนาะ ฝากเพื่อนๆ
ใช่
ถ้ามันมีประโยชน์ก็เพื่อนๆก็แชร์หรือไม่ก็บอกต่อกันเนาะ ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ ยังไงก็ฝากช่องของเราด้วยเนาะ เอ็น พี Lifestyle นะครับ
NP Lifestyle
แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปใหม่ๆ หรือก็นานๆจะลงคลิปทีนะครับ บ๊ายบาย